คุณหนูนิสัยหยิ่ง คุณตีผมทำไม คุณทำอะไร ไอ้บ้านนอกไอ้หื่น คุณหนูผมกำลังช่วยคุณอยู่นะ คุณ คนอื่นบนเรืออยู่ไหน พวกเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่รู้ ยังไงตอนนี้ก็มีแค่คุณกับผมแล้ว คุณทำไมตีผมอีก คุณมองอะไร บ้าไปแล้ว เฮ้ คุณรอผมหน่อย
多亏咱们
โชคดีที่เรามีไฟแช็ก ไม่งั้นคงหนาวตายแน่ อืม หิวจัง ผมไปหาของกินหน่อย คุณรอผมหน่อย ผมบอกคุณนะ คุณอย่ามาแกล้งผมนะ แฟนหนุ่มของผมกู้หลิงเฟิง เขาคือทายาทของกลุ่มกู้ ถ้าคุณกล้าแกล้งผมละก็ คุณก็ ไม่มีอะไร ไปดูด้วยกันเถอะ คุณหนู คนตกใจคนก็ตายได้นะ อะ ไม่มีอะไรแล้วกลับเถอะ เฮ้อ ช้าหน่อย คุณปล่อยผมเถอะ เฮ้ ผมข้อเท้าพลิกช่วยผมหน่อย ขอบคุณนะ ช่างเถอะผู้ชายไม่สู้ผู้หญิงหรอก ไปกันเถอะ มา ช้าหน่อย คุณพักหน่อยเถอะ พระเอกหวังเหลยขอโทษนะเมื่อกี้ ผมเข้าใจผิดคุณแล้ว ไม่เป็นไร ฉันลืมหมดแล้ว ไม่อย่างนั้น ให้ฉันช่วยดูให้หน่อยไหม อะ
哎，
คุณอย่าคิดผิดนะ ตอนฉันยังเด็ก
够
กับหมอในหมู่บ้านของเรา
咱们都
เรียนรู้การจัดกระดูกและนวด ไม่มีความหมายอื่น งั้นก็ได้ มา ช้าๆหน่อย ให้ฉันช่วยคลายกล้ามเนื้อให้ อาจจะเจ็บนิดหน่อย ไม่เป็นไรคุณมาสิฉันไม่กลัวเจ็บ งั้นฉันมาแล้วนะ
啊哈哈！啊哈啊！
ขอโทษนะ เมื่อกี้มันเจ็บมากเลยอดไม่ได้ ขอบคุณนะ ฉันไปหาของกินให้คุณนะ
吃的吧。
นี่ นี่มันอร่อยเกินไปแล้ว คุณไม่กินให้ฉันเหรอ ฉันอยากนอนแล้ว ไม่ใช่เหรอคุณหนู คุณหนูเอาแต่ใจอีกแล้ว นึกว่าฉันเป็นคนรับใช้ของคุณเหรอ เออฉันไปหาที่นอนให้คุณ เสร็จแล้ว แข็งขนาดนี้จะนอนยังไง คุณหนูเรามาที่นี่เพื่อหนีภัย ไม่ได้มาพักผ่อน นอนเถอะสภาพแค่เท่านี้ ไอ้บ้านนอกฉันนอนไม่หลับ ฉันอยากดื่มน้ำ คุณคุณจะทำอะไร ฉันบอกคุณนะคุณห้ามรังแกฉัน ถ้าคุณจะกลั่นแกล้งฉัน ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปแม้แต่ในความฝัน ไอ้บ้านนอกฉันนอนไม่หลับ ฉันอยากดื่มน้ำ คุณคุณจะทำอะไร ฉันบอกคุณนะ คุณห้ามกลั่นแกล้งฉัน คุณคิดอะไรอยู่ ฉันจะไปเอาขวดมาให้คุณเติมน้ำ คุณทำอะไรอยู่ นี่คือการใช้การระเหยของใบไม้ พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาขวดนี้ ก็จะมีน้ำจืดแล้ว หวงเหลยรอให้เราถูกช่วยแล้ว ฉันจะให้พ่อฉันให้เงินก้อนใหญ่กับคุณ ขอบคุณสำหรับ พ่อฉันเป็นประธานบริษัทที่เข้าตลาดหุ้น ดังนั้นเขาจะต้องหาคนมาช่วยเรา คุณอย่าคิดอะไรเกินเลยกับฉันนะ แฟนฉันก็อยู่บนเรือสำราญลำนี้ด้วย เขานี่แหละ หรือว่ารอให้คุณได้พบกู้หลินเฟิงตัวจริง คุณค่อยพูดอีกที ตอนนี้ที่นี่มีแค่คุณกับฉัน และคุณอย่าพูดจาไร้สาระอีก ฉันง่วงแล้ว หวงเหลยหวงเหลย เกิดอะไรขึ้น ที่นั่นน่ะ หวังเหลยหวังเหลย เกิดอะไรขึ้น ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่นั่น มีหนูตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่ หนูตัวเดียวมันจะมีอะไรน่าตกใจ นั่นมันหนูนะ ฉันกลัวหนูมาตั้งแต่เด็ก บ้านฉันไม่เคยมีหนูเลย อ่าใช่ใช่ใช่ นี่น้ำของคุณ ขวดน้ำมีน้ำจริงๆแล้ว
瓶子里真的有水了。
หวังเหลย คุณดูที่นั่น นั่นคืออะไร ไปดูสิ เสื้อชูชีพนี้ ถ้ามีเรือเล็กก็คงดี เราก็จะกลับได้ คุณพูดถูก อะไรที่ถูกล่ะ เอาเสื้อชูชีพพวกนี้มารวมกัน ไม่ใช่เรือเล็กเหรอ ใช่ มา เริ่มกันเถอะ หวังเหลยนี่มันจะได้ผลไหม ลองดูเถอะ ช้าๆหน่อย
慢点，慢点。
นี่มันไม่ได้ผล ฉันจะคิดหาวิธี หวังเหลยคุณดูที่นั่น ทำไมถึงวนอยู่แบบนี้ นั่นคือกระแสน้ำลึก ไม่ได้ที่นี่อันตรายเกินไป เราต้องคิดหาวิธีออกจากที่นี่ อืมไปกันเถอะ เป็นอะไรไปไอ้บ้านนอก ถ้านี่อยู่ในโรงเรียน ชาตินี้เธอก็ไม่มีทางมาใกล้ฉันขนาดนี้ ทุกอย่างบนเกาะเปลี่ยนไปหมดแล้ว อย่ากลัว ว่าคุณเก่งจัง เฮ้อไอ้หนูบ้า ดูสิว่าคุณจะกล้าขู่ฉันอีกไหม มื้อเย็นมีที่แล้ว มื้อเย็น ใช่ คุณจะไม่กินมันหรอกใช่ไหม นี่คือหนูไผ่ ตอนเด็กๆคนในหมู่บ้านเราจับมันมากิน ไม่ว่าจะย่างหรือทำซุป ทั้งสองอย่างอร่อยมาก กลับไปเถอะไปกันเถอะ เฮ้อ หวังเหลยคุณดูนั่นสิมันคืออะไร อย่ากลัว รอฉันที่นี่ คุณระวังหน่อยนะ ใครกัน ฉันผี ฉันเป็นคน อะ ในที่สุดก็เจอคนมีชีวิตแล้ว ถ้าคุณกอดเขาอีกเขาจะขาดอากาศหายใจตาย สวัสดีทุกคนฉันชื่อเย่เสี่ยวฉี สวัสดี ฉันชื่อเซี่ยอวีโม คุณคือคุณหนูเซี่ยอวีโมใช่ไหม ฉันอยู่ห้องสาม น้องกว่าคุณหนึ่งปี แล้วรุ่นพี่คนนี้คืออาฉันชื่อ เขาชื่อหวังเหลย เขาอยู่ห้องเรา โอเคคืนนี้พวกคุณนอนที่นี่เถอะ แล้วคุณล่ะ ฉัน หาไหนก็ได้นอนก็พอแล้ว แบบนั้นไม่ได้หรอกนะพี่เหลย เรามาเบียดกันหน่อยเถอะอะพวกเธอสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ใช่เขานอนอยู่ที่นี่ งั้นตอนนี้เรากำลังหนีภัยอยู่ ยังจะแบ่งชายหญิงอีกเหรอ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว นี่ถือว่าแชร์เตียงกันแล้วนะ
同床共枕啊！
ถ้าแบบนี้อยู่บนเกาะร้างตลอดไปเฮ้อ อะอะอะ เซี่ยอวีโมแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นตรงนั้นดูเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหว ตัวใหญ่จังคืนนี้สามารถเปลี่ยนรสชาติได้แล้วเซี่ยอวีโมพวกเธอสองคนต้มน้ำให้เดือดระวังหน่อยนะไม่เป็นไรอย่ากลัว เสียงดังขนาดนี้ขออย่าให้เป็นสัตว์ร้ายตัวใหญ่เลยนะไอ้เวรจะไม่ออกมาเป็นหมาป่าหรอกนะ อะ อย่าเข้ามาถ้าเข้ามาอีกฉันจะโยนไปแล้วนะอย่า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 ฉันก็เป็นนักเรียนวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกันเธอก็เป็นนักเรียนวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกัน ไอ้บ้านนอก อย่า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 ฉันก็เป็นนักเรียนวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกัน ไอ้บ้านนอก นี่ไม่ใช่หวังเหลยเหรอแฟนของฉันถูกไอ้หลิวหยางแย่งไปยังเป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องนี้เสียหน้าจริงๆใช่เลยเสียหน้าจริงๆคุณทำให้ฉันตกใจมากไอ้บ้านนอกคุณเก่งเกินไปแล้วนะคุณจับคนป่ามาได้คุณเหคุณคือดาวโรงเรียนของเราเซี่ยอวีโมอืมคุณก็เป็นของโรงเรียนเราเหมือนกันใช่ดีมากเจอผู้รอดชีวิตอีกคนแล้วบางทีเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังมีชีวิตอยู่บางทีหลินเฟิงก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ไปกันเถอะเราไม่สามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปเราต้องหาที่ที่มีแหล่งน้ำมากขึ้นและที่ที่เหมาะกับการอยู่อาศัยมากขึ้นโอ้ใช่ข้างนู้นมีลำธารเล็กๆใช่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 ข้างนู้นยังมีถ้ำอีกด้วย ไปกันเถอะ ค้างคาว อ่า นั่นคืออะไร อ่า นั่นคืออะไรอย่ากลัวอาจจะมีคนมาเมื่อก่อนนี้ถ้ำนี้ใหญ่เกินไปแล้วนะต่อไปไม่ต้องนอนที่ชายหาดอีกแล้วอ่าใช่ลำธารอยู่ข้างนอกน้ำสะอาดมากไป ไป ตาวาลำธารที่สะอาดจริงๆแบบนี้เราก็อาบน้ำด้วยกันได้แล้วนะอืม เสี่ยวชี้เสี่ยวชี้อย่าหลับเลยตื่นมากินหน่อย ให้ฉันทำเถอะซุปปลานี้ดูน่าอร่อยมากเลยแน่นอนว่าสุดยอดนอนลงแล้วหลับตื่นมาก็กินเลย แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะฉันก็ทำอาหารอร่อยๆได้เองนะ เสี่ยวชี้เสี่ยวชี้อย่าระเรไปคนเดียวไม่ปลอดภัยกินที่นี่แหละฉันไปที่ไหนมาแล้วบ้างเดี๋ยวฉันจะทำอาหารอร่อยๆให้เฮ้ ฉันไปที่ไหนมาแล้วบ้างเดี๋ยวฉันจะทำอาหารอร่อยๆให้ อ่า พวกคุณกินก่อนเถอะ มา เสี่ยวชี้เห็ดนี้ของเธอ
你这蘑菇
กินได้ไหม เพื่อนบ้านของคุณปู่ฉันปลูกเห็ดฉันรู้แน่นอนว่าเห็ดนี้กินได้ไหมฉันอ่านในหนังสือบอกว่าเห็ดที่ดูสวยยิ่งไม่ควรกินเธอเข้าใจอะไรเห็ดที่นี่อร่อยมากต้มออกมารสชาติต้องดีแน่พี่เหลยเดี๋ยวอันนี้ซุปเห็ดที่ต้มเสร็จแล้วฉันจะตักให้เธอหนึ่งชามดีไหมอร่อยแน่นอนเสี่ยวชี้วันนี้ฉันกินมากเกินไปแล้วพรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ฉันจะต้องดื่มซุปเห็ดของเธอฮึม ดูเหมือนว่าผู้หญิงสองคนก็สามารถทำให้เรื่องราวน่าสนใจได้ฉันไม่สามารถทำให้ใครไม่พอใจได้งั้นฉันจะไปหาไม้ฟืนหน่อยนะพวกเธอกินก่อนเถอะ หวังเหลยเสี่ยวชี้เกิดเรื่องแล้วอะไรนะ นี่คือการเกิดอาหารเป็นพิษแล้วจะทำยังไงดีล่ะงั้นเธอรีบคิดหาวิธีหน่อยสิเสี่ยวชี้กำลังจะไม่ไหวแล้วพวกเธอดูแลเธอให้ดีนะฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้รีบไปเถอะไม่ใช่ไอ้บ้านนอกรอฉันด้วยนะไอ้บ้านนอก อะไม่ใช่เธอกำลังทำอะไรอยู่ได้ยินเสียงน้ำขยับในลำไผ่ก็เลยเอาลำไผ่เปิดออกข้างในอาจมีน้ำสะอาด ได้เลย ไปหายาสมุนไพรแก้พิษ
解毒的草药。
นี่แหละ ไม่ใช่ไอ้บ้านนอกนะ อันนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้แน่นอน ตอนเด็กๆฉันเคยเรียนกับหมอพื้นบ้านในหมู่บ้าน ไม่คิดเลย ใช้การได้จริงๆ ไปกันเถอะ ไม่ใช่หรอก เป็นยังไงบ้าง เคี้ยวสมุนไพรให้ละเอียด ไม่งั้นเธอจะกลืนไม่ลง ฉัน ตอนนี้เป็นเวลาไหนแล้ว ยังมานั่งคิดเรื่องพวกนี้อีกเหรอ เร็วๆ เป็นยังไงบ้าง พี่เหลยอย่าเพิ่งไป ฉันกลัว น้ำ ดื่มน้ำอีกหน่อย ดีขึ้นหรือยัง งั้นคุณดูแลเธอให้ดีนะ ฉันขอตัวไปก่อนนะ เฮเสี่ยวโม พี่เหลย ขอบคุณที่ช่วยฉัน ไม่เป็นไร ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติ ฉันไปนะ เธอจูบฉันจริงๆ พี่เหลยคงไม่ชอบฉันใช่ไหม คุณไม่ชอบฉันใช่ไหม หรือว่า คุณชอบพี่สาวเซี่ยวีวีโม ฉันกับเซี่ยวี เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นธรรมดา ถ้าอย่างนั้น งั้นให้ฉันเป็นแฟนคุณดีไหม เฮอันนั้น คุณกระหายน้ำใช่ไหม ฉันจะไปเอาน้ำมาให้คุณอีกหน่อย พักก่อนนะ ไม่งั้นเราไปกันเถอะ ไม่ได้ ถ้าพวกเขาตื่นขึ้นมาจะทำยังไง ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย พวกเขาคงไม่ตื่นเช้าขนาดนี้หรอก ว้าว สุดยอดไปเลยฮ่าฮ่า คุณทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังออกกำลังกายตอนเช้าอยู่ คุณแอบดูพวกเธออาบน้ำใช่ไหม ไม่ใช่ บนเกาะนี้มีผู้ชายแค่เราสองคน ไม่ดีกว่าเหรอ เป็นไปไม่ได้ พี่ชายนี่คือเกาะร้าง ว่าจะมีชีวิตรอดหรือไม่ยังเป็นคำถาม สนุกสนานในเวลาที่เหมาะสม นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ พวกเขาสองคน คุณอย่าคิดจะไปแต่ต้องแม้แต่คนเดียว คุณ ไอ้บ้านนอก แฟนเก่าของคุณ วูเสวียดีจริงๆ คุณ ไอ้คุณ คุณกล้าตีฉันไอ้บ้านนอกเหรอ หวังเหลยคุณ วิไอ้บ้านนอก ฉันห้ามคุณดูคนอื่นอาบน้ำ มีอะไรผิดเหรอ ฉันไม่ได้ดู วิเจ็บตายเลย คุณมาหาฉันหน่อย หวังเหลยฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณไอ้หื่น ฉันไม่ได้ ก็คือ เขายังแอบดูพวกคุณอาบน้ำ วิเจ็บตายเลย วิคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรฉันก็แค่มีน้ำใจไม่คิดว่าเขาจะโกรธจนตีฉัน อุ้ยเจ็บตายเลย คุณเลือดกำเดาไหล คุณรีบมาที่นี่ ฉันจะจัดการให้คุณนะ อุ้ยดีจัง คุณทำอะไรอยู่ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ผมเคยบอกแล้ว ผู้หญิงสองคนนี้ คุณห้ามแตะต้องแม้แต่คนเดียว ไอ้บ้านนอก คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณ พวกคุณสองคนทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ไอ้บ้านนอก คุณทำแบบนี้กับเมิ่งเมิ่งได้ยังไง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บนเกาะร้าง คุณก็ไม่สามารถทำตามใจชอบได้หรอกนะ เมิ่งเมิ่งเสื้อผ้าของคุณ คุณ ไอ้สารเลว บ้าไปแล้วไม่ใช่ฉันนะ พี่เหลย พี่เหลยอย่าโกรธเลย ผมรู้ว่ามันไม่ใช่คุณแน่ๆ คุณรู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรเหรอ พี่เหลย เซียมอ เธอนี่เอาแต่ใจเหมือนคุณหนูจริงๆ แค่เห็นหลิวหยางก็รู้ว่าไม่ใช่คนดี แต่เซียมาเขาหยิ่งเกินไป เขาแค่ดูถูกคุณ เสี่ยวฉี พี่เหลย ผมชอบคุณ นั่นเซียมอเขาไม่รู้จักดีชั่ว ผมเห็นว่า เขาเมื่อกี้ยังทำตาเป็นสัญญากับหลิวหยางอยู่เลย ผมคิดว่าเขาแค่ต้องการอยู่กับหลิวหยางตามลำพัง แล้ว คุณพูดว่าอะไร ผมเพิ่งเดินออกไปเมื่อกี้เอง เซี่ยอวิโมให้ฉันออกไป ตอนนี้เธอน่าจะคุยกับหลิวหยางอย่างมีความสุข แย่แล้ว โมโม อย่าร้องให้เลย ไอ้บ้านนอก ก็เป็นแบบนี้ทั้งบ้านนอกและน่าเกลียด ฉันไม่คิดเลย เขาจะมาทำกับฉันแบบนี้อะอะอะ โมโม เธออยากทำอะไร ฉันบอกเธอนะ พระเอกหวังเหลยคนนี้ ดูดีแต่ใช้การไม่ได้ ถ้าเธออยู่กับฉัน ฉันจะดูแลเธออย่างแน่นอน พระเอกหวังเหลยคนนี้ ดูดีแต่ใช้การไม่ได้ ถ้าเธออยู่กับฉัน ฉันจะดูแลเธออย่างแน่นอน ปล่อยฉันเถอะ เธอ เธออยากหนีเหรอ เธอกล้าตีฉันเหรอ ฉันบอกเธอนะ พระเอกหวังเหลยคนนี้ เพราะพวกเธอสองคน ตีฉันไปสองครั้ง ฉันจะดูให้ได้ เขาจะช่วยเธอวันนี้ได้ยังไง ช่วยด้วย พระเอกหวังเหลยช่วยฉัน ไอ้บ้านนอกเธอหาความตายเหรอ สมควรแล้ว อะ หลิวหยาง เธอทำอะไรอยู่ปล่อยเธอเถอะ อย่าบีบฉัน ถ้าเธอปล่อยเธอฉันจะให้เธอไป ไม่มีอะไรใช่ไหม ดูแลโมโมให้ดี หยุด ไม่มีอะไรใช่ไหม ดูแลโมโมให้ดีนะ อย่าขยับ หลิวหยาง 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 ไม่มีอะไรใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง หลิวหยางอยู่ไหน เขาเผลอทำตัวเองล้ม ตกลงไปจากหน้าผา อ่า หวังเหลยขอโทษ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่คิดว่าหลิวหยางเขาจะไม่มีอะไรดีแล้ว อย่าร้องให้เลยนะ พี่บ่าว ให้ฉันช่วยคุณไหม ดี จับที่หัวนี้ ฉันจะนับหนึ่งสองสาม คุณแค่ใส่สายธนูลงไปใต้ที่วางธนู ดี สองสาม พวกคุณทำอะไรกันอยู่ พวกคุณทำอะไรกันอยู่ เฮโมโม เรากำลังทำธนูอยู่ คุณอย่าเข้าใจผิดนะ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมเสี่ยวฉี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แค่โดนไม้ไผ่ที่อยู่บนที่วางธนูขีดนิดหน่อย อะทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ไม่มีอะไรพี่บ่าว ถ้าไม่อย่างนั้น คุณช่วยเป่าหน่อยได้ไหม ดี ยังเจ็บอยู่ไหม ฉันกลับมาแล้ว หวังเหลย อาหารของเราหายไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น